The Walking Doll นะครับผม ตัวนี้ Walking Doll ก็เป็นตุ๊กตาอัจฉริยะนะครับผม เขาสามารถเดินได้นะครับ ก็ ผมได้ยินครั้งแรกก็แปลกใจเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าที่เขาบอกว่าเดินได้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมตุ้ย MADTOY นะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับผมมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเค นี่เราลองแกะกล่องนะครับผม หน้ากล่องเขาจะบอกเลยนะว่าเขามีนะ Sonic Control นะครับ Sonic Control ก็คือการที่เราตบมือนะครับผม เราตบมือเนี่ยเขาก็จะมีการ option ต่างๆก็ทำงานนะครับ หน้ากล่องเขาเขียนนะ singing ก็ร้องเพลงนะครับผม talking ก็พูดคุยนะครับผม แล้วก็ walking นะครับผม walking ก็คือการเดินนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์มากๆเลยนะ แน่นอนครับสำหรับร้านแมดทอยนะครับ ถ้าเกิดว่าขายตุ๊กตาแล้วก็แค่เอามากอดนะมันธรรมดาไปครับ ร้านแมดทอยไม่ทำครับ สำหรับเรานะครับผมจะต้องมีอะไร option ที่มันเจ๋งกว่านั้นนะครับผม นี่ ว้าวนี่นะครับ เห็นไหมครับ น้องเขา สามารถที่จะ กระพริบตาได้ครับผม ตัวนี้นะ โอเค ก็วัสดุดูดีครับผม ไม่ว่าจะเป็นทรงผมถักเปียนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าของราคาถูกเนี่ยนะเขาจะแบบว่าเคยเห็นไหมหัวจะยุ่งเหยิงอะ่ะเหมือนลงจากวินมอไซค์มาเงี้ย แต่ตัวนี้ น่ารักครับ ทำงานได้ดีนะครับ เดี๋ยว เราลองมาแกะกันนะ โอเค ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ไฮไลท์เลยก็คืออยากเห็นจังเลยว่าเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวแกะกัน โอเค แกะก่อนนะครับ ตัวนี้เขาจะมีตัวตรงล็อกตรงคอมาให้ด้วยนะครับ ให้เขาสามารถยืนบนกล่องได้นะครับ ว้าว นี่ออกมาแล้ว ว้าว น่ารักจังเบยเห็นไหม เขาสามารถยืนเองได้นะนี่ตอนแรกผมทึ่งมากเลยนะตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะสามารถยืนเองอย่างนี้ได้ครับเพราะว่าตุ๊กตาส่วนใหญ่อะจุดถ่วงอะเขาจะเป็นหนักตรงหัวนะครับ
เอาอยู่ในตู้เย็นไงลูก
แต่เขาไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะว้าว
เออเปิดไปก็เห็นเลย
สุดยอด โอเคครับ ก็มีคำถามมานะครับผมว่าน้องเขาเนี่ยจะเดินได้ยังไงนะครับเขาใช้แหล่งพลังงานมาจากตรงไหนนะครับผม วันนี้นะผมตุ้ยMADTOYก็จะมาให้ดูนะครับ พลังงานนะครับผมจะอยู่ตรงด้านหลังนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้ จะมีสวิตช์อยู่นะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ใส่ถ่านนะ นี่คือที่ใส่ถ่านและส่วนตัวนี้คือจะมีสวิตช์นะครับผมแล้วก็มีลำโพงซ่อนอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ ถ่านนี่ เราจะใช้ถ่าน AA อยู่3ก้อนนะครับนี่ใช้ไขควงหมุนออกมาตัวนี้นะครับ ใช้ถ่าน AA อยู่3ก้อนนะครับ ก็ ถือว่า กำลังดีครับผมไม่ต้องใช้ถ่านเยอะเกินไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่ ถ่านกันแล้วลองเทสกันดูนะครับผม จะมีปุ่มเขียนว่าตรงนี้ try me นะครับผมซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคือทำอะไรนะครับ try me ก็แปลว่าลองฉันลองกดฉันดูอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน on ตัวนี้ก็ ว้าว น่ารักอะ่ะ ไหนลองดูดิ ตบมือนะ ว้าว สุดยอด นี่ โอ้โหน่ารักจริงๆเอาใหม่นะเอาใหม่นะท่านผู้ชมคอยดูนะ ว้าว โอเคไหนดูปุ่ม try me สิปุ่ม try me ทำอะไร ปุ่ม try me นี่คือ อ๋อจะมีสวิตช์นะครับผม มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ตรงหน้าอกเขานะ ตรงหน้าอกน้องนะสมมติผมลองกดตรงหน้าอกดูนะว่าจะทำอะไรได้บ้างนะ อ๋อกด นี่ ว้าว น่ารักอ่ะ ว้าวเป็นธรรมชาติมากเลยครับ โอ้ย <laughs> ว้ายโทษทีครับเอาใหม่นะ เป็นไงเป็นไงครับ ก็ถือว่าแขนเขาก็ขยับได้นะครับแล้วก็น่ารักจังเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าทำนี้เราจะตบมือได้อีกหรือเปล่านะลองดูนะ โอเคเห็นไหมถ้าเกิดเรากดปุ่ม try me นะครับผมเขาจะไม่ได้นะครับเราต้องกดที่ปุ่มที่หน้าอกน้องเขาเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหม หนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้านนะครับหนูอยากกลับบ้าน นี่ถือว่า น่ารักมากๆครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับ กับของน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ นี่ สนใจยังไงนะครับผมก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะครับที่เบอร์ 084-764-6457 นะครับ เบอร์โทรนะครับ 084-764-6457 www.madtoy.com นะครับย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับผมยังไงผมตุ้ยแมดทอยและสินค้าเด็ดๆนะครับขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมพร้อมกับของเด็ดๆนะครับยังไงติดตามคลิปของตุ้ยแมดทอยต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับรักนะทุกๆคนบ๊ายบายครับ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด กันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวนะครับในวันนี้นะรีวิวสุดมันเลยกับเจ้า buggy ตัวโหดนะครับผม X Left นะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับผม กับระบบโช้คนะครับผมโช้คอิสระนะครับผมนี่ตัวโช้คอิสระนะครับ แล้วก็ ตัวโครงสร้างที่ถือว่าแข็งแรงได้มาตรฐานดีมากๆนะครับผมคุ้มค่าเกินราคานะครับผมใครจะเชื่อว่าราคาแค่หลักร้อยนะครับผมแต่ การวิ่งนี่ไม่กลัวใครเลยนะครับผมรับรองแถมพร้อมกับยางอะไหล่ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆก็กับนวัตกรรมใหม่นะครับ และแล้ววันนี้นะครับผม ตามธรรมเนียมของแมดทอยนะครับผมสำหรับคนที่เป็น เจ้าแรกนะครับผมแล้วก็เป็นลูกค้าท่านแรกเลยที่เป็นเจ้าของเจ้ารถ X-Left คันนี้นะครับผม buggy ตัวโหดคันนี้นะครับผมคนแรกในเมืองไทยเลยนะครับผมกับสินค้านำเข้าคันแรกเลยนะครับสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะครับผมขอเปิดตัวลูกค้าที่เป็นเจ้าของคนแรกนะบัดนี้